จ้า มื้อนี้สาวพิกุลก็มาร้านไทยเด้อค่ะพี่น้องคะทางนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ เป็นส้มออกส้มโอ บักสีดงสีดาเนาะค่ะ กล้วยเกยอิหยังแบบนี้ บักส้มโอนี่ก็มีหลายสีเนาะค่ะพี่น้อง มีสีขาว สีเหลือง สีชมพูเนาะค่ะ บักฮุ่งสุก บักฟิกมึงค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็เสาวรสกล้วยก็แลแล้วแลอีกเขาเจ้าก็ยังขายเนาะค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกมันฝรั่ง หัวหอม แอปปอกแอปเปิล ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ ผักกงผักกาด โอ้ย มันแก้วมันหวาน หน่อไม้แช่แพ็กมาเนาะจ้ะผักปอกผักบุ้ง มะลงมะละฟักทงฟักทองอิหยังก็มีหมดเนาะค่ะ ให้แต่มีเงินซื้อราคาก็เอาการอยู่เด้อจ้า ผักบางอย่างก็บ่ได้นำเข้าจากไทยดอกจ้าก็มาจากแอฟริกาหรืออิหยังแบบนี้เนาะค่ะ นี่ก็มีไข่เป็นแผงโน่นนี่นั่น ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกส้มพวกอิหยังแบบนี้ค่ะพี่น้องคะแอปปอกแอปเปิลเนาะค่ะ นี่ค่ะนางเอกของเราแอปเปิลสีน้ำตาลคืออร่อยมากมึงบักเขือเทศก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้า นี่ล่ะค่ะร้านไทยก็จะเป็นร้านเล็กๆเนาะค่ะบ่มีอิหยังหลายดอกจ้าแต่ก็พอแก้ขัดได้จ้ะพี่น้องจ๋าอยากได้แนวใดก็พอมีเนาะค่ะพริกดงพริกแดงเห็ดเหิดกระทงกระเทียม บักคงบักเขือเมืองจ้านี่พริกดิบพริกแดงเนาะค่ะพริกหยวกพี่น้องทางนี้เนาะค่ะบังโอกบังอึก็มีหมดพอแก้ขัดนี่มะละกอเหลือลูกเดียวเนาะจ้ะเป็นจั่งใดจ้านี่เห็ดเต้าฮงเต้าหู้เนาะค่ะส่วนมากเขาเจ้าก็จะขายรวมๆกันไปเนาะค่ะเพราะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขาเป็นนั้นฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องคะนี่จ้ะทางนี้ก็เป็นเกาลัดส้มอิหยังก็บ่รู้เพราะบ่เคยกินค่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นลูกพลับค่ะพี่น้องคะบักถั่วบักเทออิหยังก็มีหมดร้านเล็กๆแต่ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะส้มกล้วยอิหยังแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะสาวพิกุลก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้าสาวพิกุลเห็นธงชาติไทยก็ภูมิใจเด้อจ้าฝรั่งเขาก็ยังเอาธงชาติเรามาติดเนาะค่ะ